จะมาทำโปรเจกต์ฉลองหนึ่งล้าน follower เหมาหมดเลยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ช่วงนี้น่าจะต้องทำงานหนัก เพราะว่าเพิ่งผ่านเก้าเดือนเก้าไป ไม่โดน ที่ฉันผ่านเก้าเดือนเก้าไปได้ เพราะฉันไม่มีตังค์ คุณลุงทำอะไรคะ เก็บของเหรอ
เก็บของไม่เคยมีเงินใช้เก็บของ
อ๋อ
ก็มาทำงานเนี่ยบางแวกเสร็จแล้วโดนโกงแล้วก็ไม่ให้เงินเราแล้วบอก ไล่เรากลับ
Tangtang สวัสดีค่ะ ทุกคนอยู่กับ Tangtang นี่วันนี้เปิดบนรถกันเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะมาทำโปรเจกต์ฉลองหนึ่งล้าน follower แต่ยังไม่ถึงล้าน sub เลยนะคะ ก็ค้างมา แปดหมื่น นานมากๆแล้ว เพราะฉะนั้นใครที่ดูอยู่นะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับ Tangtang Channel ด้วยนะคะ วันนี้ค่ะก็เนื่องจากครบหนึ่งล้าน follower นะใน Facebook นะคะ Tangtang ก็เลยแบบว่าอยากจะทำตัวเองให้เป็นประโยชน์หน่อย <laughs> ปกติไม่ค่อยเป็นประโยชน์ใช่ไหมเราก็เลยจะเดินทางนะคะ ไปซื้อของจากคนที่เขาแบบว่าขายของไม่ค่อยออกนะช่วงนี้นะคะ ก็เลยจะไปซื้อผลไม้หรือว่าซื้อกับข้าวนู่นนี่นั่นของกินของใช้นะคะ เอาไปบริจาคหรือว่าเอาไปแจกจ่ายนะ ให้กับคนที่เขาอาจจะต้องการหรือว่าอาจจะรายได้ไม่ค่อยดีช่วงนี้นะคะ เป็นการทำบุญเนาะทุกคน ทุกคนก็จะได้ทำบุญไปกับ Tangtang มาทุกคนก็ได้กด follower กด support ต่างๆนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe ด้วย เดี๋ยวเราเดินทางกันไปก่อนละกัน สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ขายดีไหม
ก็ตอนนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ
เหมาหมดเลยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เราจะแบกไปยังไงแบกได้ใช่ไหม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
กินข้าวไหมหนูแจกข้าว คุณลุงนั่งรออะไรคะ
พี่สองคนเนี้ยเขาโดนโกงค่าแรงแล้วเขาไม่มีที่ไปหนูกำลังเรียกแท็กซี่ให้เขา เขาจะไปตั้งหลักที่หมอชิด
ใช่ครับ
เขาจะกลับบ้านเขาเขาไม่มีตังค์สักบาทเลย
งั้นไปเอาข้าวก่อนไหมคะ
ลงไปเอาข้าวก่อนเร็วเอาเอาใส่เอาข้าวไปกินก่อนลุง
คุณลุงจะกลับจังหวัดอะไรคะ
ผมกลับสายไหมครับตลาดพงศกรนะก็มาทำงานเนี่ยบางแวกเสร็จแล้วโดนโกงแล้วก็ไม่ให้เงินเราแล้วบอก ไล่เรากลับ
งั้นกินข้าวก่อนไหมคะ กินข้าวก่อน หนูเลี้ยง หนูเลี้ยงเอง คุณลุงเอาอะไร คุณลุงหยิบเลย
ขอบคุณนะคะพี่ขอให้น้องหน่อยนะ
ได้เลยค่ะ วันนี้เหมาหมดร้านหยิบได้เลย อันนี้หนึ่งพันหกสิบค่ะ ไม่ต้องทอนนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ดีใจมากลูกบุญแม่เยอะเลยวันนี้วาสนาดีลูกช่วยขอบคุณนะคะ
ช่วยช่วยกันค่ะช่วงนี้หนูแบบเห็นว่าขายไม่ด
เออค่ะลูกแม่ขอบคุณมากขอบคุณมากนะคะ
ี เดี๋ยวอันนี้นะคะเราเหมาแล้วนะเดี๋ยวเราเดี๋ยวก็ไปแจกเพราะว่าเมื่อกี้ขับรถมาก็จะมีแบบคนกวาดถนนหรือว่าคุณลุงที่เขาแบบเก็บของเก่าขายก็เดี๋ยวจะเอาไปแจกกันนะคะพอดีว่าเขาบอกว่าเขาโดนโกงมาตังก็จะช่วยค่ารถให้เขาไปหมอชิดเนาะคุณลุงค่ะหนูช่วยค่ารถ
ขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะรักษาสุขภาพนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะรักษาสุขภาพนะ
ให้รวยๆนะครับ
การทำบุญก็ดีเหมือนกันเนาะคือปกติเวลาเราทำบุญที่วัดอ่ะมันก็จะแบบไม่ค่อยรู้สึกแบบอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือแบบเราช่วยคนที่เขาแบบต้องการความช่วยเหลือจริงๆมันก็จะรู้สึกดีนะคะทุกคนคุณป้าโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ โบกโบก
แม่งปาด
<laughs> ไม่ใช่อะไรนะจะกินฟุตบาทแล้วเมื่อกี้เนี่ยคุณลุงค่ะหนูเอาข้าวมาแจกค่ะหนูไปเหมาคุณป้ามาแล้วก็อยากเอามาแจกคุณลุงเอาไว้กินนะ
นะขอบพระคุณมากนะ
ค่ะคุณลุงทำอะไรคะเก็บของเหรอ
เก็บของไม่เคยมีเงินใช้เก็บของ
อ๋องั้นหนูหนูให้คุณลุงเอาไว้ใช้เอาไว้ซื้อของกินนะคะดูแลรักษาสุขภาพนะ คุณลุงคนนี้เราเห็นตั้งแต่แบบที่กลับรถใต้สะพานตรงนู้นนะทุกคนแล้วก็แบบเดินแบบเดินเร็วเดินไวมากอีกหนึ่งกลุ่มอาชีพที่ลำบากตังว่าก็มีแบบแท็กซี่มีแบบวินมอไซค์อะไรแบบนี้นะลูกค้าก็เงียบๆเพราะว่าเรา work from home อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะก็เลยเดี๋ยวจะมาแจกให้พี่วินตรงนี้หน่อยนึงเหมือนเขากำลังจะตั้งร้านขายของแล้วนะสวัสดีค่ะ กินข้าวกันหรือยังคะค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ดูแลสุขภาพนะคะ ดูแลสุขภาพนะคะ ขอให้ขายดีๆนะ คุณพี่สวัสดีค่ะหนูเอาข้าวมาแจกค่ะคุณพี่กินให้อิ่มๆนะคะดูแลสุขภาพนะคะ ช่างร้อนซะเหลือเกิน อากาศสวัสดีค่ะหนูมาแจกข้าวค่ะ ร้อนไหมคะ ดูแลสุขภาพนะคะ ขอบคุณค่ะคือร้อนมากเลยนะนับถือคุณลุงที่แบบว่าเข็นของเก่าขายหรือเก็บขวดขายอะขนาดตังมาเดินแป๊บเดียวตังยังรู้สึกว่าแบบร้อนมากเลยอะแล้วเขาเดินแบบโอ้โหเป็นกิโลกิโลอะทุกคน
ลองบ้างไหมพี่ทำคอนเทนต์
เออมีแต่ตะกล้องได้ปะไม่ต้องมีพี่ตังอะไรอะ ฝรั่งขายยังไงคะ
สองโลร้อยจ้ะ
งั้นหนูเหมาโซนเนี้ยอะ Hello ฝรั่ง มีน้ำเปล่าเป็นแพ็คไหมคะ อ๋อ เอาสองแพ็คก็ได้ค่ะ แมวหมี เมื่อกี้นะเราก็เหมาฝรั่งกิมจู ฝรั่งกิมจูคืออะไรอ่ะ เหมือนกิมจิ
ไม่ใช่
อ๋อ เหมาไปสิบสี่โลนะ เดี๋ยวก็จะเอาไปแจกนะคะ แล้วก็เห็นเขาแบบขายขนมนิดๆหน่อยๆขายน้ำก็เลยแบบช่วยเขาซื้อน้ำมา คือตอนแรกเราเถียงกันนานมากว่าเราจะซื้อสติกเกอร์ดีไหม คือตังอะสงสัยมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะว่าแบบพวกรถเข็นที่เขาขายสติกเกอร์หรือร้านขายสติกเกอร์แบบเนี้ยเขาขายได้ด้วยหรอ คือตังอาจจะไม่ใช่ target มั้ง ก็เลยแบบ เอ๊ะ มันจะมีคนซื้อด้วยหรอ คือมันดูไม่มีอะไรที่เราจะเอาไปใช้เลยอะ
วัตถุอันตราย
แปะพี่ตังเอาไว้ เอ้ย เอาไปแปะอะไรวะ
เอาแบบเลือกสติกเกอร์ให้เข้ากับทีมงาน
ทรงเสียวะ <laughs> ไม่เคยลำบากอย่าปากดี
มึงก็รู้กลัวมันลัน
คือตอนแรกตั้งกะว่าจะมาดูแบบว่าสติกเกอร์น่ารักน่ารักเผื่อเอาไปแจกเด็กๆอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่มันไม่มีอะไรน่ารักเลยอ่ะ เลยวัยรุ่นมาสักพักแล้ว <laughs> อันนี้ก็คือให้ทีมงานช้อปปิ้งนะคะ เพราะว่าตังแบบไม่รู้จะซื้ออะไรเลยอะสวัสดีค่ะ ขายอะไรคะขาหมู
ขายขาหมูขายอาหารตามสั่งครับ
เหลืออีกเยอะไหมคะ
อีกสี่ห้าขายครับ
หนูเหมายี่สิบกล่อง
ได้ครับ
เพิ่งได้ออกมาขายหรือเปล่า
ออกมาตอนเช้าจ้ะ
อ๋อ แต่ว่าช่วงล็อกดาวน์ก็ไม่ได้ขายเนอะเพิ่งออกมา อ๋อ แต่ว่าห้ามนั่ง จริงๆ โซนตรงข้ามนะคะ เราก็จะเจอกับมุม street เอาไว้แบบว่าถ่ายรูปได้
แต่ก็หน่อยไหมนะ
<laughs> หรือไม่ก็คือแบบโดนงูรัดเข้าไปเลยอะ ฉันโดนงูรัด
ฉันโดนงูรัด
มีอิทธิฤทธิ์
คือตอนแรกตังบอกว่าเดี๋ยวตังจะข้ามไปแจกข้าวฝั่งนู้นใช่ไหมแต่เห็นสะพานแล้วก็คือ <laughs> เสี่ยงต่อชีวิต อันนี้คือครีเอทีฟของเรานะคะ เขาจะทำได้หรือไม่ จะทำได้ไหม
อยากเห็นมันซึมอ่ะ คอนเทนต์นั้น
ไม้มันใหญ่อยู่
พี่มาซื้อข้าวเหรอคะ เดี๋ยวหนูเลี้ยงกล่องหนึ่งแล้วหนูแถมฝรั่งให้ด้วย ขอบคุณค่ะ วันนี้หนูมาช่วยๆกันค่ะ
ครับ
พี่ๆกินข้าวกันหรือยังคะ อ๋อกินแล้ว เออจบ
มาช้าเกินไปค่ะน้อง
คุณลุงสวัสดีค่ะ พอดีหนูมา อ๋อ คุณลุงมีข้าวแล้วเก็บไว้กินมื้อเย็นละกันค่ะ
มากลูก
ช่วงนี้เป็นไงคะ ลูกค้าน้อยใช่ไหม
ข่าวไม่ต้องถามเลย
ปกติขับอยู่แถวไหน
ข่าวอยู่ฝั่งทนเราเนี่ยลูก
อ๋อ แต่ว่าลูกค้าก็น้อยใช่ไหม
ใช่ วันหนึ่งก็หักค่าเช่าแล้วก็ค่าแรงขั้นต่ำยังไม่ได้เลย อันนี้ขอบคุณมากๆนะลูกให้ได้บุญเยอะๆนะ
ขอบคุณค่ะลุงก็รักษาสุขภาพนะคะ ขอบคุณค่ะ พอดีหนูเหมาป้าเขาจะไปแจกก็เลยจะให้คุณพี่ด้วย
ครับ
ครับ ช่วงนี้น่าจะต้องทำงานหนัก เพราะว่าเพิ่งผ่านเก้าเดือนเก้าไป
ตั้งโดนไปกี่ชิ้นนะ
ไม่โดน ที่ฉันผ่านเก้าเดือนเก้าไปได้ เพราะฉันไม่มีตังค์ ขอบคุณค่ะดูแลสุขภาพนะคะอันนี้เดี๋ยวเราเอาไปแจกนะเขาน้ำตาไหลเลย
เขาซึ้งเหรอ
เขาเป็นอิสลามไม่กินหมู พี่คะพอดีหนูเหมาข้าวมาแจก
เนาะขอบคุณครับพี่
ค่ะสู้ๆนะคะ
ครับครับ
คุณลุงคะ แจกข้าวค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพนะคะ สวัสดีค่ะ พอดีหนูเหมาข้าวมาแจกค่ะ ขอบคุณค่ะไว้นี่นะคะ
ขอบคุณนะคะพี่
ขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะ หนูเหมาข้าวมาแจกค่ะ
ให้หนูสุขภาพแข็งแรงนะเจ้าค่ะ
ได้ค่ะมีฝรั่งด้วยเพิ่มสุขภาพสู้ๆนะคะร้อนมากเลยร้อนจริงลงมายังไม่ถึงห้านาทีอ่ะ บ๊ายบาย เฮ้ยเขาไม่บายด้วย สวัสดีค่ะวันนี้หนูเหมาข้าวมาแจกค่ะไว้นี่นะคะรักษาสุขภาพนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพอดีวันนี้หนูเหมาข้าวมาแจกค่ะคุณลุงสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
หนูเหมาข้าวมาแจกค่ะ
ขอบคุณครับผมครับขอบคุณครับ
ดูแลรักษาสุขภาพนะคะนี่
ขอให้โชคดีขอให้ร่ำให้รวยขอให้ปลอดภัยโควิดทุกอย่าง
ค่ะเช่นกันนะคะสู้ๆค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูเหมาร้านข้าวมาแจกอันนี้ข้าวขาหมูค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะพี่
นี่มีฝรั่งด้วยเพิ่มวิตามินขอบคุณค่ะดูแลสุขภาพนะคะ แจกหมดแล้ววันนี้ก็ทำความดีเป็นที่เรียบร้อยนะคะจริงๆตังไม่เคยแบบมาแจกอะไรแบบนี้ไปก่อนมาก่อนเลยนะอาจจะแบบทุลักทุเลนิดนึงเพราะว่าเราไม่ได้มีจุดที่จะเอามากระจายนะคะเราก็ต้องแบบ drop drop เป็นจุดๆไปนะแต่ก็มีความสุขมากๆนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะที่ถึงหนึ่งล้าน follower แล้วนะคะอยากให้เป้าต่อไปเป็น YouTube นะเอาสักหนึ่งแสนก่อนก็ยังดีนะคะช่วยกันกด subscribe กดแชร์ให้ด้วยค่ะส่วนคลิปหน้านะจะพาไปที่ไหนนะคะหรือว่าอาจจะไปแจกที่ไหนใครอยากให้ไปแจกแถวไหนก็คอมเมนต์มาบอกได้นะคะวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ Tangtang Channel